ปวดหัวแบบไหนต้องรีบไปโรงพยาบาล ในที่นี้นะคะ เราหมายถึงว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีรอที่บ้านไม่ได้นะคะ การปวดหัวนะคะ เป็นอาการที่เราพบได้บ่อยค่ะ ไม่ว่าเราจะไม่สบายนะคะ เป็นหวัดหรือแม้กระทั่งออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็สามารถทำให้ปวดหัวได้ค่ะ และการปวดหัวของเรานะคะ ก็อาจจะมีปัจจัยนะคะ กระตุ้นได้หลายอย่างค่ะ เช่นความเครียด นอนน้อยนะคะ หรือว่าการที่เราไปเจออากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็ทำให้เรานะคะ ปวดหัวได้เช่นกัน แต่วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกนะคะ อาการปวดหัวนะคะ ที่นั่งรอที่บ้านไม่ได้ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ แบบแรกเลยนะคะ คืออาการที่คนไข้เนี่ยไม่เคยปวดหัวแบบนี้มาก่อน แต่อยู่ๆก็ปวดแบบรุนแรงมาก ชนิดที่ว่าในชีวิตเนี้ยไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อน อันนี้อันตรายมากค่ะ อาการนี้นะคะอาจเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ หรือว่ามีเลือดออกในสมองค่ะจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ อย่างที่2นะคะก็คืออาการปวดหัวนะคะ ที่มาพร้อมกับอาการแขนขาอ่อนแรง หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวหรือว่าพูดไม่ชัดค่ะ อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นปัญหาของเส้นเลือดในสมองเหมือนกันนะคะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ อย่างที่3ค่ะ อาการปวดหัวนะคะ พร้อมกับอาการมึนงงสับสนนะคะ แล้วก็ดูไม่เป็นตัวเอง ดูไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ที่ไหน อันนี้อันตรายมากค่ะ อย่างที่4นะคะคืออาการปวดหัวนะคะ พร้อมกับอาการมีอ้วกพุ่งค่ะ มีอาการอาเจียนนะคะ แบบพุ่งตรงแบบรุนแรงนะคะ แบบไม่สามารถกลั้นได้ อันนี้ค่ะก็ต้องไปโรงพยาบาลทันที เพราะว่ามันอาจจะหมายถึงว่าคุณมีความดันในกะโหลกศีรษะสูงมากเกินกว่าปกติค่ะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคเนื้องอกในสมองนะคะ หรือว่าโรคเลือดออกในสมองนั่นเองค่ะ แบบที่5นะคะก็คือคุณนอนหลับตอนกลางคืนนะคะ อยู่ดีๆก็ปวดหัวหนักมากจนต้องตื่นขึ้นมา อันนี้ไม่ปกติต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ คือแบบที่ 6 ค่ะ ก็คือการที่คุณปวดหัวพร้อมกับอาการเห็นภาพซ้อนนั่นเอง แบบนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ อันตรายมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาการปวดหัวนะคะ ที่รุนแรงนะคะ แล้วก็อันตรายถึงชีวิตค่ะ ดังนั้นหากท่านนะคะ มีอาการปวดหัวเหล่านี้นะคะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที ห้ามรออยู่ที่บ้านนะคะ ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของคุณและก็คนใกล้ตัวค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ